สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับยายแหม่มอีกเช่นเคยคือเก่า เด้อมื้อนี้ยายแหม่มจะพามาทำสบู่เด้อจ้าพี่น้องจะพาเพื่อนๆมาทำสบู่เป็นครั้งแรกเด้อจ้าพี่น้อง ทดสอบทดลองทำเป็นครั้งแรกนะคะยายแหม่มจะทำสบู่มะขามน้ำผึ้งเด้อจ้าพี่น้อง เราจะมาทำสบู่ใช้เองกันเด้อจ้าพี่น้อง ขั้นตอนแรกเราก็นำเบสมาตุ๋นก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง เรานำเบสมาตุ๋นในขณะที่เรานำเบสมาตุ๋นเราก็เตรียมวัสดุต่างๆที่เราจะต้องใช้เด้อจ้ะพี่น้องก็คือน้ำผึ้ง น้ำบักพร้าวแล้วก็น้ำบักขามเปียกเด้อจ้ะพี่น้อง นี่เด้อจ้ะพอเราตุ๋นเบสให้ละลายเด้อจ้ะพี่น้องตุ๋นไปเรื่อยๆจนให้เบสละลายเบิด ทุกอันทุกอย่างก่อนเด้อจ้ะพี่น้องเบิดทุกก้อน นะคะเพื่อนๆ ตุ๋นไปเรื่อยๆจ้าตุ๋นไปเรื่อยๆจ้า นะคะ ทำสบู่มะขามน้ำผึ้งใช้เองพี่น้อง เฮาทำทดลองใช้เองเป็นครั้งแรกเด้อจ้ะพี่น้องหากผิดพลาดประการใดก็ ผู้ใดรู้สูตรก็แนะนำยายแหม่มเด้อหากได้ยายแหม่มเฮ็ดบ่ถูกสูตรก็ได้ นะคะเพื่อนๆนี่จ้าเฮ็ดแล้วก็จะไปแจก FC เด้อจ้ะพี่น้อง FC เพื่อนๆทั้งหลายผู้ที่ คอมเมนต์ให้กำลังใจเด้อจ้ะพี่น้องจะได้สบู่ไปใส่กันเด้อจ้า พอตุ๋น เบสละลายแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเฮาก็มาใส่ส่วนผสมอันดับแรกก็ใส่ น้ำมันมะพร้าวก่อนเด้อจ้ะพี่น้องใส่แล้วเฮาก็คนคนคนวนไปคนไปเด้อจ้ะพี่น้อง คนไปให้ มันเข้ากันเด้อจ้ะคนทีละอย่างนะคะเพื่อนๆเสร็จแล้วก็ตามด้วยน้ำผึ้งเด้อจ้ะพี่น้องตอนนี้เราจะใส่น้ำผึ้งกันเลยจ้ะพี่น้องนะคะ ใส่น้ำผึ้งไป1ช้อนโต๊ะเด้อจ้ะพี่น้อง1ช้อนโต๊ะเต็มๆเด้อจ้ะพี่น้องนะคะ นี่จ้า ใส่เข้าไปเลย1ช้อนโต๊ะแล้วก็คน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 ให้เข้ากันเด้อจ้ะพี่น้อง คนไปเรื่อยๆเด้อจ้าคนไปเรื่อยๆคนให้เข้าเนื้อเข้าหนังคนให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันเด้อจ้ะพี่น้อง คนไปเรื่อยๆจ้า นะคะ เสร็จแล้วต่อไปกับจะเป็นน้ำมะขามเปียกเด้อจ้ะพี่น้อง อันนี้จะบอกไว้ก่อนเด้อจ้ะพี่น้องสบู่ออร์แกนิกเด้อจ้ะพี่น้องเฮากะ นี่ถือว่าเป็นสบู่ออร์แกนิกเฮาบ่ได้ใส่สารเคมีบ่ได้ใส่สารกันบูดบ่ได้ใส่สารเพิ่มฟองเด้อจ้ะพี่น้อง มันจะเป็นสบู่ออร์แกนิก 100% เด้อจ้ะนะคะ นี่จ้ะ คนไปมันเหนียวหนืด เบสมันแข็งตัวแล้วพี่น้องเฮาคนยังบ่ทันเข้า เดี๋ยวยายแหม่มจะเอาไปตุ๋นอีกแป๊บนึง ไปตุ๋นให้มันละลายก่อนเด้อจ้ะมันสนั่นมันคนบ่เข้าเนื้อเข้า บักขามมันจะบ่เข้าไปในเนื้อครีมเลยจ้ะพี่น้องนี่นะคะ นี่จ้ะพอเฮาไปคนเสร็จแล้วเฮาคนไปมันเกิดฟองเด้อจ้ะพี่น้องเฮาก็ตั้งไว้ ให้ฟองยุบก่อนนะจ๊ะ พอฟองยุบได้ประมาณนึงแล้วเฮาก็เทใส่กล่องพิมพ์เลยจ้ะพี่น้องกล่องพิมพ์ก็ได้มาจากขนม ซื้อขนมมาจากเซเว่นก็มีกล่องพอดีเลยได้กล่องพิมพ์สบู่พอดีเลยจ้านี่นะคะพอเทไปประมาณจัก1 ชั่วโมงเด้อจ้ะพี่น้อง1 ชั่วโมงผ่านไปมันก็จะแข็งตัวแบบนี้เด้อจ้ะพี่น้อง บางที่ก็อาจจะบ่ถึงชั่วโมงก็ได้เด้อจ้ะค่ะมันขึ้นอยู่กับผู้เฮ็ดหนาเฮ็ดบาง แต่ยายแหม่มได้ชั่วโมงหนึ่งพอดีเด้อจ้ะพี่น้องนี่ ชั่วโมงหนึ่งแล้วก็มาเบิ่งกันจะเป็นหน้าตาแบบนี้เด้อจ้ะพี่น้องสบู่เฮาก็แข็งตัวดีแล้วเด้อจ้ะถึงเวลาจะแกะกล่องออกจากกล่องแล้วกล่องพิมพ์แล้วเด้อจ้ะพี่น้องนะคะ
หลังจากเขาได้ สบู่มา มันเป็น
นี่จ้าเฮามาเบิ่งหน้าตาสบู่เด้อจ้ะพี่น้องหน้าตาเป็นตาใส่ว่าจ้ะพี่น้องมันก็จะเกิดฟองแน่เพราะว่าเฮาบ่ได้ฉีดสาร
อันนี้มันเป็นฟองเนาะ ฟองเดี๋ยวเขาก็จะปาดออก รอฟองออกน้อยหนึ่ง
ฟองยุบให้ฟองยุบเฮาบ่ได้ฉีดสเปรย์กันฟองเด้อจ้ะพี่น้องมันก็เลยมีฟองแต่ว่าก็บ่เป็นหยังใส่ได้คือเก่าเด้อจ้ะพี่น้อง
ทีนี้เขาก็จะมาหั่นเป็นก้อนๆเนาะ
ใส่ได้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ
ประมาณจะก้อนนะ หนึ่งสอง
จะมาตัดออกแบ่งเป็น
สาม
ทอๆชิ้นทอๆกันเด้อจ้ะพี่น้อง
สี่ห้าหกเจ็ด
นี่นะคะ
แปดประมาณ 8ก้อน
นับไปได้ประมาณ8ก้อนเด้อจ้ะพี่น้องนะคะยายแหม่มจะตัดเป็น8 ชิ้นเด้อจ้ะ
อ่ะ เดี๋ยวจะแบ่งให้เท่าๆกันนะคะ
เป็นสบู่ทดลองใช้เด้อจ้ะพี่น้องมันจะบ่ก้อนใหญ่นะคะนี่จ้ะ
สำนีพ่อเนาะ ฮะ
นับไปได้8ก้อนพอดียายแหม่มจะหั่นเป็น8ชิ้นเด้อจ้ะ1 ชิ้น
ไว้ ก้อนหน่อยตัว
นะคะ นี่จ้า 1ชิ้นผ่านไป
ก้อนใหญ่ดอก
เสร็จแล้วก็2ชิ้นชิ้นที่2ผ่านไป ขอขอบคุณผู้ที่เขามารับชมคลิปเด้อจ้าขอให้มีความสุขมีสุขภาพ ร่างกายแข็งแรงสู้ผู้สุขคนเด้อจ้าพี่น้องถ้าหากผู้ใดอยากได้ก็คอมเมนต์มาไว้เด้อเป็นสบู่ออร์แกนิกทดลองใช้เด้อจ้าพี่น้องนะ ยายแหม่มเพิ่งหัดทำเป็นครั้งแรกเด้อจ้าพี่น้องหัดทำเป็นครั้งแรกหน้าตาก็ออกมาใส่ได้อยู่เนาะจ้าเนาะ หน้าตาก็เป็นตาใส่อยู่เนาะจ้าเนาะนี่ เสร็จแล้วเราก็มา เอา เอียงกันล่ะ อันนี้มาซีลไว้ เอาพลาสติกแรปมาซีลไว้เด้อจ้ะพี่น้องซีลไว้เพื่อเก็บกันได้ใส่งานได้โดนเด้อจ้ะพี่น้องนะคะ ซีลไปเรื่อยๆทีละก้อนสองก้อน ให้เบิดทุกก้อนเด้อจ้ะพี่น้องนี่จ้าขอขอบคุณผู้ที่เขามารับชมคลิปเด้อจ้าขอให้ทุกคนสู้ๆและเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะคลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้าพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้านะคะสวัสดีจ้า